สวัสดีครับจับจุดเทรดวันนี้จะมาคุยเรื่อง โอ ที อี OTE หน่อยหรือ Optimal Trade Entry นะครับ คือการที่จะเข้าใจ Optimal Trade Entry คือหาจุดที่ว่าคุณจะเข้าเทรดตรงไหนดีคือพูดง่ายๆเนี่ย คือเขาก็จะใช้อันดับแรกคุณก็ต้องอ่าน structure เป็นใช่ป่ะอย่างเช่นผมยกอย่างเช่นตัวนี้นี่คือ swing นี่คือ swing ใช่ป่ะดังนั้นวิดีโอก่อนนั้นนี้ผมได้คุยเรื่อง swing เรื่อง liquidity ใช่ป่ะแล้วก็เรื่องกำหนด dealing range ใช่ป่ะอ่าตอนนี้เรามาคุยว่าถ้าคุณจะเทรดอ่ะคุณจะควรจะหาจุดเข้าเทรดยังไงดี จุดที่เหมาะสมที่ว่าเข้าเทรดได้ดีสุด หรือที่เรามักจะเรียกกันว่า OTE หรือ Optimal Trade Entry นะครับ อย่างเช่นนี้นี่คือ dealing range เราจากตรงนี้ถึงตรงนี้จะบอกว่าหนึ่งอาจตัวนี้อาจจะมีราคา take liquidity low แล้วก็เบรกตัวนี้ คุณเห็นว่าหนึ่งตัวนี้ตัวนี้คือจุดเข้าเทรดของเรา เรารู้ว่าเราจะเทรดตาม trend ตัวนี้ trend ตัวนี้หรือ imbalance ตัวนี้ใช่ป่ะอ่า Optimal Trade Entry จะเป็นการเทรดการย่อตัวเป็นหลักหรือ retracement ดังนั้น วิธีการเบื้องต้นง่ายๆเขาก็จะใช้ Fibo มาในการกำหนดใช่ป่ะ Fibo ในการกำหนดเอายกตัวอย่างเช่นผมยกตัวอย่างอย่างเช่นตัวนี้อ่าราคาขึ้นมาตัวนี้ขึ้นมาตัวนี้ขึ้นมาตัวนี้แล้วตรงนี้อ่าผมตัวอย่างอย่างเช่นตัวนี้อ่ะสมมุติว่าผมตี Fibo จากตัวนี้ ผมตี Fibo จากตัวนี้ตี Fibo จากตัวนี้อ่าขึ้นมาตรงนี้อ่าผมวาด range ผมนะ ผมวาด range ผมเมื่อกี้เมื่อกี้ high low low แล้วก็ high ใช่ป่ะดังนั้นผมต้องการ structure ที่ป่ะผมต้องการ structure ที่ take liquidity ตรงนี้ป่ะ take liquidity ตรงนี้ low แล้วก็ take liquidity ตรงนี้เนี่ย break high ตัวนี้ขึ้นไปแล้วก็คุณเห็นว่าเวลา concept ใช่ป่ะ concept หนึ่งคุณต้องกำหนด คุณต้องกำหนดตัวนี้เป็นใช่ป่ะคุณต้องกำหนดอ่า structure เป็นหรือ อันดับแรกคุณต้องกำหนด dealing range เป็นใช่ป่ะ dealing range เป็นพอคุณกำหนด dealing range เป็นปั๊บเนี่ย คุณก็จะรู้ว่าคุณควรจะเทรดทางไหนใช่ป่ะเบื้องต้นง่ายๆเราก็จะใช้ Fibo ในการหาจุดเข้าเทรดคือคือ dealing range เราเราก็จะแบ่งครึ่งเป็นครึ่งบนครึ่งล่างหรือที่เรียกว่า premium discount ใช่ป่ะถ้าเราต้องการจะ buy เราก็ต้อง buy เนี่ยข้างล่างข้างล่างใช่ป่ะแล้วก็ Fibo เนี่ยก็ลดแบ่งครึ่งใช่ป่ะนี่คือเส้นแบ่งครึ่งเราไปหลักตัวนี้คือ sell นี่คือ buy แต่ตัวเนี้ยราคาขึ้นมาเงี้ยราคาขึ้นมาเงี้ยเราต้องการจะ buy ตามตัวนี้ ดังนั้น Optimal Trade Entry มันก็จะเกี่ยวกับหนึ่งเราใช้ Fibo ในการกำหนด แล้วก็สองตัวเลขการย่อตัวอย่างอย่างตัวเลขการย่อตัวที่นิยมที่สุดใช่ป่ะก็มีย่อตัวมาที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะนี่ที่ย่อตัวมา ที่ยอมย่อตัวมาแล้ว และตัวเนี้ยตัวนี้คุณเห็นไหมตัวเนี้ยตัวนี้ราคาเบรกขึ้นเป็น bullish ดังนั้นเราก็เทรดเนี่ยใช่ป่ะดังนั้นวิธีการกำหนด OTE นี่เราก็ต้องให้สัมพันธ์กับให้สัมพันธ์กับ dealing range ใช่ป่ะคุณต้องกำหนด dealing range เป็นใช่ป่ะเพราะคุณกำหนด dealing range เป็นคุณคุณก็จะหาจุดเข้าเทรดใช่ป่ะอ่าเราดูอย่าง คุณเห็นไหมตัวเลขที่เขานิยมกันใช่ป่ะอย่างเช่นที่นิยมกันหนึ่งอันดับแรกเราคุณจะได้ premium discount อะไรป่ะ หนึ่ง dealing range คุณกำหนด dealing range เป็นใช่ป่ะหนึ่ง dealing range อ่า dealing range อ่าแต่วาดเราวาดเป็นหนึ่ง dealing range ใช่ป่ะหนึ่ง dealing range สองคุณได้ P พี ดี อ่ะ พี ดี ใช่ป่ะ Premium Discount ใช่ป่ะพอ Premium Discount คุณก็หาจุด พี โอ ไอ อ่า พี โอ ไอ พี โอ ไอ ใช่ป่ะ พี โอ ไอ แล้วก็ หรือคุณอาจจะกำหนด OTE OTE ด้วยการใช้ Fibo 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 แล้วก็หา พี โอ ไอ อ่ะ พี โอ ไอ เนี่ยอ่าเราก็จะอย่างนี้ เราก็จะได้อย่างนี้อ่ะ คุณเห็นว่าหนึ่ง dealing range คุณกำหนด dealing range เป็น dealing range เป็นนั่นใน ที่คุยก่อนนั้นนี้วิดีโอก่อนนั้นนี้การที่กำหนด dealing range dealing range เป็นคุณต้องอ่าน structure เป็นแล้วก็ นิยาม dealing range เป็นใช่ป่ะ แล้วสอง คุณก็ กำหนด premium discount สำหรับ dealing range อ่า แล้วสามคุณกำหนดการย่อตัวใช่ป่ะคุณกำหนดการย่อตัวหรือใช้ Fibo ในการช่วยอย่างเช่นตัวนี้ แล้วก็ใช้ตัวเลขที่นิยมกันค่าการย่อตัว หกสิบสอง จุดเนี่ยตัวนี้หนึ่ง สอง สาม ตัวนี้คือพูดง่ายๆคือตัวนี้มี มีอ่านทั่วไป แล้วก็คุณก็หา พี โอ ไอ ในส่วน ในส่วนของที่สัมพันธ์กับตัวนี้ใช่ป่ะที่สัมพันธ์อย่างอย่างเช่นตัวนี้ขึ้น ตัวนี้ขึ้น ตัวนี้ขึ้นใช่ป่ะตัวนี้ขึ้นคุณก็ต้องการจะ buy คุณก็หา พี โอ ไอ ที่สัมพันธ์กับ กับตัวนี้ ดังนั้น พี โอ ไอ คุณควรที่จะหาควรที่จะอยู่ใน ในส่วนของ discount ใช่ป่ะดังนั้นคุณเห็นว่า พี โอ ไอ คุณตัวนี้ พี โอ ไอ คุณเห็นไหมสังเกตตัว พี โอ ไอ คุณเห็นก็มักจะอยู่ในพื้นที่ที่ dealing range คุณใช่ป่ะ dealing range คุณสังเกตตัวนี้คือ breaker block นี่คือ order block นี่คือ fair value gap เห็นป่ะ ลงมาย่อตัวแล้วก็ตัวนี้เลย work ดีเห็นป่ะนี่คือหลักการนะครับนี่คือหลักการ ดังนั้นเวลาเราเทรดใช่ป่ะนะเรากำหนด dealing range ไงอ่ะยกตัวอย่างอย่างเช่นตัวนี้ผมยกอย่างเช่นตัวนี้อ่ะ อย่างเช่นตัวนี้คุณเห็นไหมผมกำหนด dealing range ตัวนี้ time frame ใหญ่ใช่ป่ะแล้ว time frame ใหญ่แล้วก็ เวลาผมเทรดนี่สี่ชั่วโมงใช่ป่ะในสี่ชั่วโมงก็ดู ดู คุณดูการย่อตัวเห็นป่ะคุณดูการย่อตัวเวลาคุณ mark นี่คือ bias คุณใช่ป่ะ bias คุณต้องการจะเทรดอย่างนี้ คุณ mark ตัวนี้คุณเจนหนึ่งเรื่อง liquidity เข้ามาประกอบป่ะผมยกอย่าง อธิบายละเอียดตัวนี้ คุณดู structure คุณมีอะไรบ้างในระดับรายละเอียดอ่าคุณยกตัวอย่างในละละเอียด คุณเห็นอะไรบ้างหนึ่งคุณเห็นหนึ่ง ราคาลงมาตัวนี้คุณเห็นไหมตัวนี้ราคาลงมาตอนนี้เราเห็น order block เราอยู่ตรงนี้จุดแรก นี่คือจุดแรก order block เรา เพราะราคาเบรกตัวนี้นะถ้าเรา mark ตัวนี้เราจะได้บล็อกแรก เราก็จะได้บล็อกแรกอยู่ตรงนี้อ่ะผม mark ผมลอง mark order block ประกอบ นี่คือ order block ประกอบอ่ะ order block ตัวนี้เพราะว่าหนึ่งราคา take liquidity ตัวนี้แล้วขึ้นไปแล้ว break low ตัวนี้นี่คือ นี่คือ bearish order block ใช่ปะนี่ bearish order block ตัวนี้ อ่าตอนนี้ราคาขึ้นมา ตอนนี้ราคาขึ้นมา ตอนนี้ราคาขึ้นมานี่คือ take liquidity ตรงนี้แล้วดันขึ้นไปเบรกตัวนี้ เบรกตัวนี้นี่คือ order block ตัวหนึ่งอ่า แล้วก็ราคา order block ตัวนี้ break order block ตัวนี้อ่า break order block ตัวนี้ เราจะเห็นว่า order block ตัวนี้เราเดินโดนเบรกแค่แบบเบรกปึ้งไป แล้วก็เบรกด้วย fair value gap อ่า fair fair value gap แล้วก็จะมีหนึ่ง สอง สามป่ะหนึ่ง สอง สามอ่า เรามาดู time frame ย่อยเราเงี้ยเรามาดู time frame ย่อยเราเห็นป่ะอ่า เรามาดู time frame ย่อยเราทีนี้เวลาเราจะเข้าเทรดใช่ป่ะ เราก็เทรด ด้วย OTE ใช่ป่ะ OTE อ่ะ อ่าเราดู OTE อ่า เราเห็นเลเวลเราอยู่ตรงนี้หนึ่ง สอง สามใช่ป่ะอ่า เราดู อย่างตัวนี้ราคา take liquidity เห็นป่ะ take liquidity ตรงนี้ สร้าง low สร้าง failure swing take liquidity ตรงนี้ แต่ไม่สามารถเบรกตัวนี้ได้เพราะมี order block ใหม่เกิดขึ้นใช่ป่ะ แล้วก็มาเบรกตัวนี้เบรกตัวนี้คุณเห็นไหมนี่ low ตัวนี้ low ตัวนี้ คุณเห็นไหมเงื่อนไขอย่างหนึ่งที่จะทำให้ เงื่อนไขอย่างหนึ่งที่จะทำให้จุด พี ไอ พวกนี้คุณทำงานดีคือมี liquidity อยู่ด้านบนมันตัวนี้คือ failure swing ตัวนี้คือ failure swing failure swing ตัวนี้ ดังนั้น ราคาลงมาตรงนี้ถึงจุดตัวนี้ก็เลยทำให้ตัวนี้ดีใช่ปะ คุณอาจจะแปลกใจว่าทำไมแท่งเทียนยาวๆเกิดขึ้นนะตรงนี้ เรื่องปกติเพราะว่าตัวนี้คือ stop order หรือ breakout order นะครับ stop loss หรือ breakout order พอ stop out หรือ breakout order เนี่ย ราคาแตะปั๊บมันก็กลายเป็น market order market order มันเปิดตลาดเองใช่ปะ market order มันเปิดเองจาก stop order พวกนี้มันก็เลยทำให้ ตัวนี้เกิดขึ้นมาเยอะเป็นเรื่องปกติ ท่านเห็นว่าเวลาราคา break high break low มักจะเกิดแท่งเทียนยาวเป็นเรื่องปกติเพราะเรื่อง order imbalance มันเกิดขึ้นจำนวนออเดอร์ค่อนข้างจะชัดเจนเป็นเรื่องปกติ ดังนั้นคุณต้องฝึกสายตาและปรับอารมณ์ให้ให้ทันกับ แท่งเทียนยาวอย่างนี้ ตอนที่มาตรงนี้คุณอาจจะรู้สึกตอนเทรดใหม่ๆ ถ้าคุณไม่เข้าใจตรรกะ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเหมือนคุณเทรดสวนเทรนอ่า แต่อย่าลืม bias เราตรงนี้นะครับ นี่คือ bias เรา นี่คือ bias เรานะครับ นี่คือ bias เรา นี่คือ นี่คือหลักใช่ปะดังนั้นเอามาทวนเวลาคุณดู OTE ใช่ปะหนึ่ง เราใช้ Fibo ในการกำหนด OTE ใช่ป่ะ แล้วสองเรากำหนดให้สัมพันธ์กับ dealing range เราว่าไปทางไหนใช่ป่ะ ดังนั้นเราก็จะรู้ว่าเราเทรด bullish หรือ bearish ใช่ป่ะ แล้วสามเราก็ปรับให้สัมพันธ์กับ structure เราใช่ป่ะอย่าลืมว่าก่อนที่จะผมมาพูด OTE ตรงนี้ ผมคุยเรื่อง structure structure แล้วหา dealing range ก่อน แล้วผมค่อยมาคุยรายละเอียดตรงที่ว่าเวลาคุณจะเข้าเทรด ดังนั้นเวลาคุณจะเข้าเทรดคุณต้องรู้รู้ปัจจัยหรือเงื่อนไขที่จะทำให้มาตรงนี้ เงื่อนไขที่จะทำให้มาตรงนี้ก่อนนั่นคือ คุณต้องหาตอนนั้นก่อนนั่นคือส่วน แล้วก็คุณจะเห็นอันหนึ่งที่ผมบอกว่า พี โอ ไอ พี โอ ไอ ตรงที่ตรงที่จุดที่เรามักใช้ในการเข้าเทรดก็มักจะอยู่แถวพื้นที่พื้นที่ตัวเลข OTE ใช่ปะดังนั้นนี่นี่คือเวลาเวลาคุณเทรดคุณต้องคุณต้องสังเกตดู เวลาราคามาเราก็อ่าน price ประกอบใช่ป่ะเวลาราคามันเกิดเห็นป่ะที่ผมบอกอ่าน price ประกอบ อ่านเข้าใจเรื่องของ liquidity กับ structure เข้าใจเรื่อง liquidity กับ structure นี่คือคอนเซปต์เบื้องต้นของ OTE นะครับ แล้วเทรดให้สัมพันธ์กับเทรดแล้วก็เปิดเทรดนะครับ อย่าลืมกด Like กด Share เพื่อรอติดตามวิดีโอใหม่ๆนะครับ